สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ แปด บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ เก้า บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกูดกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ สิบบาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบหก บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ แปด บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสี่ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ชะอมกำละ ยี่สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ เก้า บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ฝักสะตอกำละ ห้าสิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ เก้าสิบห้า บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบแปด บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหก บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบบาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อยห้าสิบ บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ สามสิบ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ สามร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่ง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบบาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท หน่อไม้ไผ่รวกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบแปดถึงสามสิบ บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบแปด บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สี่ร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง ห้าร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สามสิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สี่สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท จบการรายงานราคาผัก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ